สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้พบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับหาเหรียญในแอปตัวนี้เลยนะครับ ให้ได้เยอะๆกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่อยากรู้นะครับว่าหาเหรียญตรงไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่องผมให้ด้วยละกันนะครับ อย่างแรกนะครับให้เพื่อนกดเล่นแล้วนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าดูวิดีโอเพื่อรับเงินนะครับ กดเรียกร้องตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันแรกเลยนะครับ จะเป็นอันแรกน่าจะได้รับเหรียญเยอะสุดแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะได้รับเหรียญมาประมาณ สี่พัน เหรียญนะครับ ถ้าเป็นตัวแรกนะครับ น่าจะใช่นะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆรอก่อนนะครับ โฆษณานะครับ ก็อาจจะยาวนานนิดนึงนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญในแอปนี้นะครับ แล้วก็การถอนของแอปนี้นะครับ จะเป็นขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ การถอนก็จะถอนเข้า True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอก่อนนะครับ พอดีโฆษณาตัวนี้นะครับ ก็อาจยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับ ก็อาจจะยาวใช้ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราดูโฆษณาอันแรกนะครับ เราจะได้รับเหรียญเยอะนะครับ เพื่อนๆสามารถกด สอง เท่าตัวนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆต้องกด สอง เท่าเลยนะครับ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมลองกด นี่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอก่อนนะครับ นี่แล้วก็ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ โฆษณานะครับ ก็อาจจะยาวแล้วก็นานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนนะครับ ประมาณ สิบ วินาทีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนนะครับ หรือว่าพูดให้เพื่อนนะครับ ไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ โฆษณายาวประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ก็ถือว่านานใช้ได้นะครับ นี่ แล้วก็การถอนนะครับ จะมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากด สอง เท่าไปเรื่อยๆนะครับ เราจะได้รับเหรียญเยอะมากนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทริปแรกนะครับ ที่เราได้รับเหรียญเยอะๆนะครับ นี่ก็ถือว่าง่ายพอสมควรนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆนะครับ จะต้องเป็นคนที่เข้าแอปมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำการทำอะไรให้เสร็จสรรพนะครับ นี่เราก็จะได้รับเหรียญมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าง่ายมากนะครับ ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ก็ได้เงินแล้วนะครับ แต่ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูเช่นกันนะครับ นี่ใครที่สนใจนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับ ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นได้เลยนะครับ ทุกคน นี่เราจะได้รับเหรียญมาเยอะๆเลยเห็นไหมครับ เราเพิ่มจาก สามพัน นะครับ มาเป็น หมื่นห้าพัน แล้วนะครับ โดยไม่ถึงประมาณ สิบ นาทีด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าเพิ่มไวมากเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเพิ่มให้ครบนะครับ สองหมื่น เหรียญนะครับ ถือว่าก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ดูโฆษณาไม่ค่อยนานมากนะครับ นี่แล้วแต่โฆษณานะครับ บางตัวก็อาจจะนาน แล้วก็บางตัวก็อาจจะไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการดูโฆษณานี้เสร็จนะครับ จะบอกนะครับว่าตรงไหนนะครับเป็นการถอนของแอปนี้นะครับ แล้วก็การถอนนะครับจะมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเลือกภูมิประเทศได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกประเทศที่จะถอนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของสหรัฐอเมริกานะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมี เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้เพื่อนดูเลยนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าถอนด้านบนเลยนะครับ สีเขียวนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นการถอนของแอปนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างเพื่อนๆเห็นไหมครับ เฮ้ย ข้างล่างก็จะเป็นทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมมีเหรียญนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นการถอนของแอปนี้ การถอนก็จะอยู่ที่สูงสุดประมาณ สองร้อย บาท จะใช้เหรียญทั้งหมด แปด ล้านเหรียญนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ หนึ่ง บาท ใช้เหรียญ สี่หมื่นสี่พัน เหรียญนะครับ แล้วก็ราชอาณาจักรตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลือกภูมิประเทศนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ภูมิภาคนะครับ ที่เราจะถอนนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่เคยเล่นแอปนี้มาแล้วนะครับ ฝากบอกผมด้วยนะครับว่าแอปนี้นะครับ สามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ